สบายดี สวัสดีค่ะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง YouTube แพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมค่ะทุกคนเนาะ ทุกคนนะมื้อนี้แพรวากะสิมาเว้าเนาะอย่างเช่นที่ประเด็นที่ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์ถามนะทุกคนว่า อีหยังก็แพงเบิดเนาะทุกคนข้าวของเครื่องใช้อยู่ทางบ้านเพิ่นเฮ็ดแนวใด ก็อยากจะบอกว่าอยู่ไปจั่งซั้นแหละพี่น้องเอ้ยอยู่ไปตาม ยถา สิเอิ้นว่ายถากรรมก็บ่แม่นเนาะทุกคนอยู่ไปแบบนั้นเพราะว่าจักสิเฮ็ดจั่งใด ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะทุกคนเพิ่นก็บ่สามารถที่จะมาเฮ็ดงาน หรือว่าทำงานเหมือนลูกๆหลานๆได้เนาะแต่บางคนโชคดีอาจจะมาทำงานในไทย เจอเจ้านายที่ดีเนาะทุกคน เจอเจ้านายที่ดีแล้วก็ อ่า เจ้านายที่ดียังบ่พอเนาะทุกคนพ้องานที่ดีนำเนาะแล้วก็เฮ็ดให้เราแบบเออ อ่า มีความสุขหรือว่ามีเงินมีหยังส่งให้ทางบ้านเนาะทุกคนพ่อแม่ก็อาจจะได้สบายแหน่อาจจะมีเงิน มีคำซื้อแนวอยู่แนวกินเนาะทุกคน แต่ณที่เนี้ยบางคนนะอันนี้คือบางคน บางคนที่อยู่บ้านของแพรวาทุกคนอย่างเช่นกรณีที่แพรวาเคยเว้าให้ให้ฟังเนาะว่า เพิ่นเป็นจั่งใดคือแบบว่าอ่าเฮ็ดงานอยู่บ้านเนาะเฮ็ดงานอยู่บ้านน่ะก็คือน้องคนหนึ่งที่แพรวารู้จักเนาะ เฮ็ดงานอยู่บ้านน่ะ เลี้ยงน้องเนาะทุกคนแล้วก็เฮ็ดงานบ้านนำ และเงินเดือนนี่ก็คือได้อยู่ประมาณหนึ่งล้านบาทอ่าขอโทษ <laughs> หนึ่งล้านกีบเนาะทุกคนหนึ่งล้านกีบนี่ก็จะประมาณอ่า สองพันบาทเนาะทุกคนเนาะต่อเดือนหนึ่งแพรวาก็เลยแบบ ก็เลยแบบเห็นใจเนาะทุกคนเห็นใจมากๆเลยแหละที่เนี่ยคือ อ่าเขานั่นก็แบบว่าพ่อของเขาเนาะทุกคน ไปแบบว่าอ่าเฮ็ดเวียกอยู่ในบ้านของแพรวานั่นแหละและทีเนี้ย ก็ ก็ลูกข้อยก็ไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยได้อิหยังต่างๆนานาทุกคนเนาะพอแพรวาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเออลูกสาวข้อยก็ไปเฮ็ดงานอยู่อ่าอยู่ประเทศไทยจั่งซั้นจั่งซี้เนาะไปอ่าไป ไปทางผู้ใหญ่ก็คือไปทางผู้ใหญ่ไปทางผู้น้อยผู้น้อยก็คือน้องของแพรวาเนาะ <laughs> ส่วนผู้ใหญ่ก็คือโตของแพรวาเองเนาะทุกคนแล้วก็ใหญ่มากกว่านั้นก็คือเอื้อยเนาะอืม เพิ่นก็เลยเว้าให้ฟังนะว่าเออไปถึงไปทางผู้ใหญ่ผู้น้อยเนาะเพราะว่าส่วนส่วนมากคันคนอยู่บ้านเพิ่นจะเว้าว่าผู้ใหญ่ก็คือคนที่มีมีอายุหลายกว่าก็คือคนโตอิหยังประมาณนี้ถ้าผู้น้อยก็คือคน คนสุดท้ายเอออิหยังประมาณนี้นะคะทุกคนเนาะเออเฮ็ดงานบ้านนะทุกคนน้องก็เฮ็ดงานบ้านเอื้อยก็เฮ็ดงานบ้าน โอ้โหคำว่างานบ้านนี่ผู้ใดผู้ใดก็อยากให้มานะทุกคนเพราะว่าหนึ่ง เป็นหยังคืออยากให้มา การที่เฮาเฮ็ดงานบ้านนี่มันดีอย่างหนึ่งคือเฮาบ่ได้ค่อยได้ออกไปไส อ่าบ่ได้เจอผู้คนมากมายเนาะทุกคน และก็อีกอย่างหนึ่งหั้นเฮาก็อยู่นำเพื่อน พักอยู่นำเจ้านายได้รับความดูแลจากเจ้านายนะทุกคนบอกเลยว่าหลายๆคนน่ะเป็นหยังถึงอยากให้ลูกเฮ็ดงานบ้านนะทุกคนเพราะว่าคำว่างานบ้านน่ะมันเป็นงานที่ อ่ะยกตัวอย่างเนาะ การที่เราทำงานโรงงานนะทุกคน อ่ะความเสี่ยงมันอาจจะเยอะขึ้นหนึ่งเราไปเจอเพื่อนฝูงที่เยอะแยะหมดงานโรงงานอ่ะบางงานก็จะมีทั้งผู้หญิงผู้ชายมีทั้งวัยรุ่นมีทั้งอะไรก็อาจจะเกิดเออขึ้นมาหาเงินเนาะมาทำงานหาเงินจะเก็บเงินอ่ะให้ส่งให้พ่อให้แม่คือความหวังของพ่อแม่ อันดับแรกเลยลูกไปหาเงินน่ะก็คืออยากจะ ได้เงินจากลูกเพื่อที่จะเอาไปใช้หรือว่าเอาไปจุนเจือในครอบครัวนั่นเองนะคะทุกคน แต่ถ้าลูกมาทำงานโรงงานอ่ะอาจจะเจอหนุ่มๆสาวๆเขาก็อาจจะรักกันชอบกันการที่รักกันชอบกันอ่ะถามว่ามันผิดไหมมันก็ไม่ผิดนะคะทุกคนมันไม่ผิดแต่ว่า ถ้าเรามีชีวิตครอบครัวแล้วในช่วงเวลาที่เรายังไม่พร้อมเนาะ ยังไม่พร้อมยังไงคือหนึ่งเรายังไม่มีงานที่ดีไม่มีงานที่มั่นคงยังไม่มีเงินเก็บยังไม่มีอะไรเลยยังไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยพ่อแม่ทางบ้านก็ลำบากนะทุกคนก็คืออาศัยพึ่งพาเราแต่ถ้ามีครอบครัวแล้วเราจะให้พ่อแม่เต็มที่ไหมคือไม่ได้ สำหรับคนอื่นไม่รู้นะแต่สำหรับแพรวาแพรวาไม่แพรวาคิดว่ามันไม่ได้มันไม่เต็มที่อยู่แล้วเพราะว่าเราต้องมีภาระเพิ่มขึ้นหนึ่ง เรามีครอบครัวเราก็ต้องมีความรับผิดชอบในหน้าที่การงาน ในครอบครัวของเราอยู่แล้วทุกคนแล้วไหนจะรับผิดชอบ พ่อแม่สามีอ่ะไหนจะรับผิดชอบพ่อแม่ของตัวเราเองอ่ะคือสำหรับแพรวาแพรวาคิดว่ามันคือเงินเดือนเนี่ยถ้าขั้นต่ำนะหนึ่งหมื่นใช่ไหมคะ อ่ะโอเค เราไม่ต้องเสียอะไรทั้งนั้นเราเสียอาจจะเสียค่า กินอ่ะค่ากินเนี่ยคือเล็กน้อยมากแทบจะไม่ได้จ่ายเลย อาจจะเสียค่า ข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวอ่ะ เสื้อผ้าอ่ะขั้นต่ำอะนะทุกคนเราไม่มีวันที่จะ ใช้หมดหรอกเงินหนึ่งหมื่นบาทอ่ะอย่างน้อยเราต้องใช้ประมาณ สี่ถึงห้าพัน อ่ะอย่างมากนะ <laughs> สำหรับตัวของแพรวาเองแพรวาหาเงินเก่งนะแต่แพรวาก็ใช้เก่งนะคะทุกคนอันนี้เนาะอันนี้คือความคิดของแพรวานะก็ประมาณนั้นนะทุกคนก็เลยเป็นเหตุผลว่าเออทำไม คนถึงได้ถามว่า ถึงได้ถามว่าถึงอยากให้ลูกสาวมาทำงานในไทยแล้วมาทำเป็นแม่บ้านอะไรต่างๆนานา เพราะว่ากรณีนี้คือแพรวาบอกเลยว่ามันมันดีมาก มันดีจริงๆนะแพรวาไม่รู้อะแพรวารู้สึกภูมิใจกับตัวเองมากเลยที่ ได้มาทำงานบ้าน ได้มาเป็นแม่บ้านทำความสะอาดให้นายจ้างคนไทย ทำดูแลบ้านให้เจ้านายอ่ะทำกับข้าวรอเจ้านาย ทุกวันอ่ะตอนเช้าทำกับข้าวให้น้องก่อนไปโรงเรียนตอนเย็นทำกับข้าวรอเจ้านายก่อนมาจากทำงาน คือถามว่าบางคนอ่ะ มันดีไหมดีนะทุกคนถามว่า และในความรู้สึกดีอ่ะเรามีโอกาสไหมที่อยากจะทำให้พ่อให้แม่สำหรับแพรวาแพรวาคิดว่าเราทำเราก็เหมือนเราทำให้พ่อให้แม่นะ บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเธอไปทำให้คนอื่นกินอ่ะแต่พ่อแม่เธอไม่ได้กินเลยกับข้าวสีมือเธอ ทุกคนเชื่อไหม เราอย่าคิดแบบนั้น เพราะว่าการที่เราทำงานหาเงิน จากการที่เราทำกับข้าวให้เจ้านาย คนที่เรารัก คนที่มีพระคุณกับเราอ่ะ เราได้เงินมาเราก็ส่งให้พ่อให้แม่ที่บ้านใช่ไหมคะ พ่อแม่ที่บ้านอยากกินอะไรก็กิน อยากซื้ออะไรก็ซื้อ เราอย่าไปคิดว่าเรามาใช้แรงงานให้คนอื่นฟรีๆ คนที่คิดแบบนั้นนะคะคือคนที่ไม่รู้ความหมายของการทำงาน นี่แหละค่ะเขาเรียกว่างาน คือความสุขของเรา ถ้าเรามองแบบมีความสุขนะคะ ทุกคนก็เลยเป็นเหตุผลว่าเออ การที่จะให้น้องคนนั้นมาทำงาน เขาก็เลยหวังพึ่งแพรวาเนาะให้แพรวาถามงานให้ทุกคน แพรวาก็ถามแต่ไม่ใช่งานบ้าน แต่เหมือนจะงานบ้าน เพราะว่าอยู่กับเจ้านาย ถึงจะเป็นงานอีกแบบหนึ่งนะทุกคนที่มีและงานแบบอ่ะ ขายน้ำอ่ะ หรือว่างานที่แบบขายของอ่ะขายของแบบ หนังสืออ่ะเป็นหนังสืออะไรนะเป็นหนังสือแบบ การเรียนของเด็กอ่ะทุกคน แต่ว่าเราได้อยู่กับเขา เราได้พัก เราได้อ่ะอาศัยอยู่กับเขา มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะ ก็เลยแบบรอ รอนะทีนี้ก็เลยรอว่าเออ ถ้ามีโอกาสนะ สงกรานต์หรือว่าหลังสงกรานต์ถัดไปเขาอาจจะได้ขึ้นมาทำงานในประเทศไทย เพราะว่าอยากขึ้นมามากๆทุกคนเนื่องหนึ่งภาระทางครอบครัวมีอ่ะ แล้วก็สองคือครอบครัวเขาก็แบบว่าลำบากนะ ทุกคนลำบากถึงขั้นหนึ่งคือแบบว่า ลำบากแหละแพรวาชีวิตแพรวาแพรวาว่าลำบากแล้วแต่พอหันไปมอง ชีวิตของน้องเขายิ่งลำบากกว่าแพรวาอีกนะคะ ทุกคน แต่นี่คือความลำบากของคนเรามันย่อมมีกันหมดทุกคนเนาะแต่ว่าใครจะมีมากใครจะมีน้อยอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนเนาะอันนี้ก็คือเรื่องราวทั้งหมดว่าทำไมยังไงนะคะ ทุกคนคลิปนี้แพรวาก็ต้องขอจบลงแค่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากว่าคำพูดไหนที่ พูดผิดพลาดประการไหนนะคะทุกคน หรือว่าพูดวกไปวนมาทำให้ เอฟ ซี ไม่เข้าใจแล้วก็แพรวาก็ต้องขอโทษขออภัยจากใจจริงๆนะคะ เพราะว่าบางครั้งแพรวาก็ยังงงกับคำพูดของตัวเองเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และก่อนจะจบคลิปนะคะ แพรวาก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่บางครั้งบางคราวแพรวาอาจจะไม่ได้ไปเข้าไปตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ แล้วก็ไม่ได้ไปกดหัวใจให้นะคะ ทุกคนก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ แพรวาก็จะพยายามปรับปรุงและแก้ไขนะคะ ทุกคนจะได้มีเวลาให้ เอฟ ซี มากขึ้นนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์จริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ